สวัสดีครับพบกับช่อง TDEDCLUB เกชิคคืนนี้พาทางรายการวิเคราะห์บอลกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีคู่ระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับเกมของทีมเวโรนาในคืนนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสเป็นฝ่ายต่อราคาที่1ลูกครึ่งรบ5จะลงสนามกันที่เวลาตี 2:45 นาทีของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้ยูเวนตุสเตรียมเปิดสนามอาริอันอารีนาต้อนรับเกมของทีมเวโรนาโดยเจ้าบ้านยูเวนตุสมีฟอร์มในลีกที่ค่อนข้างแข็งแกร่งโดยเฉพาะในแง่ของเกมรับที่เสียประตูน้อยและจัดการระเบียบเกมรับของทีมได้ดีเยี่ยมขณะที่เกมรุกอาจไม่โดดเด่นมากนักแต่การรักษาคลีนชีทและการคว้าชัยชนะที่จำเป็นได้เป็นปัจจัยสำคัญในการลุ้นอันดับทางฝั่งของเวโรนากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากโดยพวกเขากำลังต่อสู้เพื่อหนีการตกชั้นในเซเรียอาฤดูกาลนี้ด้วยผลงานที่ไม่ดีในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะการเสียประตูที่มากที่สุดในลีกถึง 44 ประตู ซึ่งเป็นสถิติที่แสดงให้เห็นถึงปัญหาการป้องกันที่หนักหนา นอกจากนี้สถานการณ์นอกบ้านของเวโรนาก็ไม่ได้ดีนักทำให้พวกเขาต้องพบกับความท้าทายครั้งใหญ่ในเกมเยือนยูเวนตุสฟอร์มที่แข็งแกร่งในช่วงที่ผ่านมาโดยพวกเขาไม่แพ้ใครในลีกซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเกมนี้ นอกจากเกมนี้การที่เวโรนามีฟอร์มเล่นที่ย่ำแย่ในการเยือนยูเวนตุสยิ่งทำให้เจ้าบ้านได้เปรียบอย่างชัดเจนและน่าจะปิดจ็อบได้ตามเป้าเกมนี้เทใจไปบอลต่อเกมนี้ควรเลือกเชียร์ยูเวนตุสเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนเป็นทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ